นะเขาก็จะบอกปวดเนี่ยร้าวลงขาโอ้โหปวดมากเลยนั่งก็ได้แป๊บเดียวยืนเดินก็ได้แป๊บเดียวนะครับ มันก็จะมีการตึงของเส้นประสาทอันนี้คือในคนหนุ่มสาว ไม่ใช่หนุ่มสาวในคนที่ยังไม่ได้สูงวัยที่ไม่ใช่กระดูกเสื่อมทับเส้น นะถ้ากระดูกเสื่อมทับเส้นในผู้สูงวัย เราก็จะตรวจสิ่งที่กำลังจะตรวจเนี่ย พบว่าไม่ผิดปกติ นะอันนี้เรากำลังจะตรวจความตึงของเส้นประสาท นะก็คือเราก็จะยกขา ตรงๆนะ คือขาต้องตรงภาษาอังกฤษเขาพูดว่า straight leg straight leg ก็คือขาตรง raising ยกขึ้นมา ยกคือเราเป็นคนยกเพราะนั้นเราต้องกดขาเขาให้ขาเขาตรงนะแล้วเราก็ค่อยๆยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมานะ แล้วถ้า คนไข้มีอาการผิดปกติอย่างไรให้บอกหมอ เราไม่ต้องบอกว่าถ้าปวดเมื่อไหร่ให้บอกหมอ เราอย่าไปชี้นำ เราอย่าชี้โพรง นะ เราก็ยกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเราก็ดูสีหน้าเขา ดูท่าทีเขาด้วยว่าเขาขยับเขยื้อน เจเกหรือ อะไรอะไรอะไรการตอบสนองทั้งภาษาเป็นวาจาและอวัจนภาษานะเราก็ยกขึ้นมาถ้าสมมติสามารถยกขึ้นได้เกิน70องศา ไปแล้ว อันนี้เราก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่น่าจะ เป็นการปวดจากเส้นประสาทถูกระคายเคือง นะ คือถ้ายกเลย70องศาไปแล้วอาจจะตึงได้ ตึงกล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ยนะเพราะเราล็อกขาเขาไว้อย่างเงี้ยยกไปเรื่อยก็ตึงไปเรื่อยนะแรงต้านก็มากขึ้นเรื่อย นะครับ <laughs> อย่างเงี้ยถ้าสมมติเรายกขึ้นมาปุ๊บ โอ้ย30องศาก็ ไม่ไหวแล้วโอ้ยหมอหมอหมอปวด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 ตรงไหนบอกมาสิบอกเลยปวด ไปตามแนวเส้นประสาทโน่นนี่นั่นนะจาก30ถึง70องศาเนี่ย เราจึงจะให้ผลบวก ให้ว่ามันส่อว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือเส้นประสาทมีการอักเสบอย่างรุนแรงเช่นเมื่อกี้บอกไปแล้วคนไข้จะเป็นไวรัส นะ งูสวัสด์เป็นต้นหรือเขาจะมีการติดเชื้อเป็นฝีเป็นหนองอยู่ข้างในแล้วมันไประคายเคืองเส้นประสาท คือเส้นประสาทเกิดการอักเสบ ขณะเดียวกันถ้าเราไม่แน่ใจสมมติเรายกขึ้นมาปุ๊บประมาณนี้ 45-60 องศาแล้วเขาร้องโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บหมอ เราก็เดี๋ยวหมอค่อยๆหย่อนนะถ้าไม่ค่อยเจ็บเมื่อไหร่ให้บอกหมอหย่อนลงมาปุ๊บ ไม่ค่อยเจ็บแล้ว นะคราวนี้ เราก็มา จับเท้าเขากระดกขึ้นปุ๊บ เขาก็ร้องอีกโอ๊ย นะโดยที่เราไม่ได้ยกขาเขาขึ้นสูงนะหย่อนลงมาแล้วจนคลายเจ็บแล้วแล้วเราก็ดัดขาเขาเข้าอันนี้ก็เป็นการทำให้เส้นประสาท ด้านหลังขาเนี่ยเกิดการตึงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็เป็นการตรวจที่จะช่วยบอกเราว่าโอ้อันนี้มีแนวโน้มจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท <coughs> นะส่วนว่าถ้าวิชาเรา นะปลอดภัยที่จะรักษาเขา เราก็ทำ ถ้ามันไม่ปลอดภัยเราจะทำ นะ